คืออย่างนี้เรื่องสอบปากคำต้องขอนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผู้ต้องหาเป็นเยาวชน มันอยู่ในความเป็นพรบเรื่องของเด็ก อันนี้เรื่องผู้ต้องหาขออย่าถามเป็นเยาวชนนะครับ ตอนนี้ได้นำตัวไปที่สน.ปทุมวันนะครับ เข้าห้องสอบสวนเด็ก เราต้องมีสหวิชาชีพในการสอบสวนเด็กด้วยนะครับ อันนี้ขอแค่นี้ละกันเรื่องส่วนตัวของเด็กอะไรเราอย่าไปพูดมันเนื่องจากมีข้อกฎหมายกำหนดไว้นะครับ
แล้วมูลเหตุจูงใจเราสามารถ
คืออย่างนี้ครับ คือเขามีความเหมือนจิตเวชครับเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี แล้วก็ไม่ได้ทานยาเขามีความรู้สึกว่ามีคนมาพูดว่าต้องยิงคนนี้ต้องอะไรเขามีเหมือนมีตัวเขาอีกคนหนึ่งเท่าที่เราสอบถามเด็กเบื้องต้นนะครับนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องครับเบอร์แต่ว่าเป็นบางจังหวะบางทีเขาเบอร์ครับนะ
สอบถามคุณแม่เขาอะค่ะ
คือครอบครัวเขาพี่ขอเลยนะครับ ในครอบครัวของ
มีเกมเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ
คุณแม่เขาบอกว่ามีอาการทางจิตนานหรือยังคะ
เขารักษาอยู่แล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องของเกม มันมีการที่เล่นเกมบ้างอะไรเด็กพวกนี้นะครับงั้นขอเรื่อง ปืนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เราจะถามว่าเขายังเบอร์เขายังตอบไม่ได้นะครับ ขอให้พนักงานสอบสวนด้วยให้เขารู้ตัวก่อนที่ว่าเราต้องสอบสวนที่มาที่ไป
มีการประสานครอบครัวหรือว่าผู้ปกครองมาหรือยังคะ
อันนี้ตอนเราเช็คแล้วครับแต่ไปถึงที่บ้านเขาเรายังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่แต่ได้คุยกันเบื้องต้นแล้วนะครับครับ ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปืนแบงกันครับเป็นปืนแบงกันครับ เป็นปืน ไม่ วันนี้ที่เราฟังที่บอกแล้วว่ามีคนบอกเขาแค่นั้นเองนะครับก็ขอเลยเพราะว่าถ้าเราออกข่าวไปมากพฤติกรรมอย่างนี้พี่กลัวที่สุดนะครับพี่ขอน้องๆเลยเพราะพี่เคยบอกตั้งแต่คราวที่แล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยถ้าเราให้ความสำคัญมากมันจะเกิดพฤติกรรมของการเลียนแบบพี่ขอแล้วกันนะครับ ผู้บาดเจ็บเนี่ยตอนนี้อยู่เราเสียชีวิตไป2นะครับแล้วก็บาดเจ็บ5อยู่ที่3โรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็โรงพยาบาลจุฬา3คนแล้วก็กรุงเทพคริสต์เป็นคนต่างชาติ1เขาเป็นชาวจีนครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเมียนมาครับ นะครับ วันนี้ เรายังสอบเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเรายังเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองเขาไม่ได้ขออันนี้ขอไปในเรื่องเด็กครอบครัวเขาต้องเราขอเบรกไว้เลยดีกว่านะครับ
ครับจุดก่อเหตุเนี่ยครับตกลงว่ามันอยู่ในพื้นที่โซน
มันไล่ตั้งแต่ชั้น M ชั้น G ชั้น M ไล่ขึ้นไปถึงชั้น 3 แล้วก็เราจะเห็นว่าการเข้าที่เกิดเหตุเนี่ย เราภายใน 5 นาทีสายตรวจออกมาเราก็เข้าไปได้แล้วทางห้างจริงๆเนี่ยต้องชมเชยทางห้างไว้อย่างหนึ่งว่าเขาได้จัดวิธีการ evacuate คนเนี่ยเขาทำตามแผนที่เราเคยสอนเรื่อง Active Shooter ไว้แล้ว เขารู้ขั้นตอนเลยว่า Run Hide Fight คนร้ายเนี่ยเข้าไปในร้านเนี่ย พนักงานเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาต้องไปซ่อนตัวที่ไหนเขาปิดห้องซ่อนนี่แสดงว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันมีผลต่อพี่ความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนจริงๆอันนี้เราก็จะทำต่อไปนะครับเรื่องลานไฮไฟนี่ได้ผลจริงๆแล้วห้างเนี่ยเขาฝึกอยู่ตลอดทุก3 เดือน ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่ evacuate คนรปภ.เขาไม่ ลูกกระสุนเนี่ยยังอยู่ใน แม็กอีกอาจจะมีการสูญเสียเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เราเช็คแม้กระทั่งว่าเราดูที่ว่าในส่วนของ SOP ของเราเนี่ยที่เราฝึกตำรวจเนี่ยเราเข้าที่เกิดเหตุกี่คนเพราะเดี๋ยวน้องจะต้องถามแน่ว่าตำรวจมาช้ามาเร็วการเนี่ยเราเช็คไว้หมดแล้วภายใน5 นาทีมีสายตรวจเข้ามาชุดเสริมเนี่ยมาจากสน.ที่ถูกฝึกเรื่อง Active Shooter เข้ามาแล้วการ evacuate คนออกเนี่ยเราสกรีนคนต้องออกก่อนคนมันเยอะมากมันเป็นช่วง rush hour ด้วยชั่วโมงเร่งด่วนแล้วคนก็อยู่ฝนก็ตกคนอยู่ในห้างเยอะมาก
ชั้นของการคุมตัวเนี่ยตัวของน้องเองมีการ ต่อสู้หรือขัดขืนยังไง
ไม่ มีเลยครับไม่มีเลยครับ
ใช้วิธียังไงเข้าไปเกลี้ยกล่อมให้เขายอมมอบตัวตอนนั้น
ไม่มีเลย เรา คือเรารู้ว่าคนเรารู้ขั้นตอนนะอย่าให้บอกมันเป็นเทคนิคของเราแต่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยเราสั่งตามขั้นตอนของ SOP คือต้องเข้าใจก่อนการดำเนินคดีกับเด็กเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราขึ้นศาลเรามีมาตรการจากเบาไปหาหนักไม่ใช่ไปถึงก็ยิงยิงยิงเลยมันไม่ใช่นะครับเรามีมาตรการจากเบาไปหาหนักเพราะว่าเรารู้ว่าพอผู้ต้องหาเป็นเด็กเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะเลยก็ต้องขอพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับ
เขาพอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนที่เขามาเขาแบบ
มอบตัวครับมอบ
เขามาตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ได้ครับ
เบื้องต้นตรงจุดเกิดเหตุลำดับบ้างหรือยังครับว่าเริ่ม
ตัวเด็กอะ
คื
ที่ไหนอะไรยังไงไปถึงตรงไหนบ้างครับ
อขอให้พนักงานสอบสวนได้ทำงานก่อนเพราะเราต้องไล่กล้องทั้งหมดมีนะครับตอนนี้เราพี่ก็ไม่รู้หรอกเพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ขอให้พนักงานสอบสวนแล้วไล่ไทม์ไลน์แล้วเดี๋ยวถ้าได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวจะให้โฆษกเขามาไล่ไทม์ไลน์ให้เลยเพื่ออันนี้เราจะต้องทำเป็น
ผู้เสียชีวิต2รายนี่อยู่ตรงไหนบ้างคะ
ที่อยู่
ชั้นไหนบ้าง
คืออยู่ที่ชั้น G 1 คนนะครับที่เป็นผู้หญิงชาวจีนอีกท่านหนึ่งไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจครับนะครับ
ตรวจสอบหรือว่าสอบถามทางห้างไหมคะว่าเขาสามารถนำมีนักท่องเที่ยวไปได้ยังไง
อันนี้ มันยังติดต่อพ่อแม่เขาไม่ได้เลยนะครับเราได้แค่คุยยังไม่ได้มีรายละเอียดเดี๋ยวรอให้พนักงานสอบสวนสอบอันนี้เรายังไม่รู้
ห้างบ้างไหมคะ
ฮะ
ห้างบ้างไหมคะว่าการนำเข้าไปเป็นการ
คือห้างเขาก็ได้เดี๋ยวห้างเนี่ยเขามีมาตรการอยู่แล้วแต่การ carry ของเข้ามาเนี่ยต้องขอให้เราสอบก่อนดีว่ามันไปยังไงนะครับเพราะปืนเนี่ยเราก็ไม่รู้ ว่ามันเป็นปืนมายังไงนะได้แล้วก็
มาห้างคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
นั่นนะ ขอให้เราทำงานก่อนเพราะมันเป็นเด็กด้วยนะความมั่นใจท่านนายกต้องท่านจะเรื่องความมั่นใจ
ท่านคะอยากฝากยังไงถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนบ้างเพราะว่า
คืออย่างนี้นะครับ
ได้รับ
ผมเข้าใจตำรวจเนี่ย เราทำทุกมาตรการในการป้องกันเหตุกับนักท่องเที่ยวมาก เราทั้งห้างเองที่เป็น soft target เราก็มาแต่เหตุเนี่ยบางทีมัน out of control จริงๆนะครับเราต้องเข้าใจแต่ในการที่เราป้องกันเนี่ยเราทำไม่หมดแล้วเราถือว่าคราวนี้ถึงแม้จะมีผู้เสียชีวิต2คนก็จะแต่ถือว่าการบริหารเหตุการณ์ของทั้งทางห้างและตำรวจทำได้รวดเร็วที่เราฝึกมาเนี่ยมันทำให้เกิดการสูญเสียน้อยนะเราอาจจะเสียที่ 30-40 คนแบบที่อื่นก็ได้นะพอแล้วขอบคุณ ก็ให้ดูมาตรการนะเดี๋ยวไม่นะเดี๋ยวพี่ขอทำเดี๋ยว